สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปคุยรอบทิศกับตลาดคริปโตนะฮะวันนี้หัวข้อก็คือเว็บสามนะจริงๆหลายคนก็เอ่อถามนะว่าอาจารย์ต้นไม่มีคลิปนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเอ่อคุยรอบทิศบ้างเหรอนะฮะเพราะว่าอันนี้จะเป็นการคุยคุยภาพรวมนะฮะของตลาดคริปโตนะก็จะไม่ได้เจาะจงไปที่เหรียญลูน่าหรือชิบะอย่างเดียวนะฮะคืออย่างนี้ฮะต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าผมจะย้อน จะย้อนเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะคือ คือตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาเนี่ยนะไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยเคยโคจรมาอยู่ในตำแหน่งเรือนการเงินโลกนะเอาเอาเอาแค่ตัดกรุงรัตนโกสินทร์เราไม่ย้อนไปถึง เอ่อสมัยอยุธยาหรือสมัยก่อนนะคือผมจะย้อนให้ฟังอย่างนี้มฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ โคจรมาในรอบแปดสิบสี่ปี ในทุกๆแปดสิบสี่ปีเนี่ยถ้าไปอยู่ในเรือนไหน นะ โลกเราเนี่ยจะถูกปฏิวัตินะคือถูกเปลี่ยนแปลงในเรื่องนั้นๆนะมฤตยูเนี่ยโคจร นะฮะมาทับดวงเมืองนะเราก็เปลี่ยนนะฮะราชการอีกอันหนึ่งก็คือเราเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะจากเดิมเนี่ยที่เราใช้ชีวิตนะ แบบหนึ่ง ปัจจุบันเราก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะเป็นครั้งที่สามนะที่ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรนะมาอยู่ในเรือนการเงินโลกนะครั้งแรกนะฮะในสมัยรัชกาลที่สี่มฤตยูเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินโลกนะเราเปลี่ยนระบบการเงินนะฮะจากการเงินที่ใช้พดด้วงนะใช้เอ่อเงินหอยเบี้ยเงินอะไรพวกนี้มาสู่ ระบบธนบัตรนะธนบัตรแล้วก็ เหรียญนะมีตั๋วแลกเงินมีอะไรพวกนี้ หลังจากนั้นนะแปดสิบสี่ปีผ่านไปนะฮะมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินโลกเป็นครั้งที่สอง ครั้งนั้นเรามีการตาพระราชบัญญัตินะ ธนาคารกลางธนาคารพาณิชย์นะเห็นไหมฮะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของระเบียบการเงินเนี่ยในรอบแปดสิบสี่ปีนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าในครั้งนี้นะตั้งแต่วันที่หกนะฮะเออวันที่แปดนะฮะวันที่แปดมีนาคมหกหกจริงๆตั้งแต่ปีหกห้าแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเคยโคจรแบบ เข้ามาแล้วก็ถอยกลับนะ เออจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเจ็ดสองเนี่ยนะฮะเราอาจจะเข้าสู่การปฏิวัตินะหรือเปลี่ยนแปลงระบบการเงินแบบใหม่ ฉะนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงเว็บสามนะฮะเว็บสามอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือในดวงของ Bitcoin ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะ ดวงของ Bitcoin นะฮะเกิดราศีตุล อลินะฮะเป็นมรณะอลิเนี่ยคือศัตรูของ Bitcoin คือเรารู้นะว่า Bitcoin เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะเออมันมีการปิ้นเงินในปี สองพันแปด นะในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะถ้าเราจำกันได้เนี่ยนะฮะเออ Bitcoin เนี่ยเกิดจาก วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในรัฐบาลของโอบามานะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นการปราบปรามนะคริปโตในยุครัฐบาลของไบเดนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฉะนั้นแล้วไม่เป็นปัญหา แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ในดวงของ Bitcoin เนี่ยนะเอ่อให้นะคำพยากรณ์ที่ชัดเจนทำไมเราหยิบยกคำพยากรณ์ของ Bitcoin ฮะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าในบรรดาเหรียญทุกเหรียญเนี่ยที่พยากรณ์นะ Bitcoin เนี่ยหรือดวงของ Bitcoin เนี่ยตรงที่สุดนะตรงไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาหรือราคาอย่างที่เรารู้กันนะถ้าใครตามผมมาโดยตลอดก็จะรู้ว่าไอ้ราคาของ Bitcoin ขึ้นไปตามช่วงเวลาของดวงดาวเป๊ะมากนะ พอดาวพฤหัสยกย้ายวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยก็ออกข้างจริงๆฮะราคาของ Bitcoin ก็ขึ้นขึ้นลงลงออกข้างอยู่อย่างนี้และอาจจะออกข้างไปจนกว่าอังคารจะต้องสุกนะก็คือดาวอังคารไปต้องสุกในเดือนกรกฎาคมก็จะเด้งกลับขึ้นมานะจะส่วนจะไปแค่ไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ดีสำหรับ Bitcoin เนี่ยอยู่สองเรื่องนะเรื่องแรกก็คืออลิเป็นมรณะ อลิหมายความว่าศัตรูของ Bitcoin จะตายฮะ คำว่าหนึ่งปีตั้งแต่สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดนะฮะอลิ ของ Bitcoin จะเป็นมรณะฉะนั้นแล้วไอ้ อะไรที่เป็นศัตรูของ Bitcoin นะก็อาจจะเป็นระบบการเงินแบบเดิมนะซึ่ง เราก็เห็นนะฮะการปราศัยนะของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนคริปโตและจะหยุดสงครามคริปโตนะที่ไบเดนก่อไว้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากเลือกตั้งนะฮะราหูนะซึ่งเป็นเกณฑ์ดีนะราหูเนี่ย จะมาเล็งเสา ราหูเล็งเสาคู่มิตรเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะ คืองี้ฮะ อันนี้ถือว่าเป็นการพยา พยากรณ์เหตุการณ์เพิ่มเติมนะ อลีเป็นมรณะคือศัตรูของบิตคอยจะตาย ราหูต้องเสาคู่มิตรนะให้เกณฑ์โชคใหญ่หลังแปดพฤษภาคมหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้านะราหูจะย้ายมาอยู่นี่แล้วเล็งเสา มันจะมีสองอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นคือหนึ่งนะฮะ ราคาจะขึ้นสองภาวะฝืดจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าราหูนี่ไปต้องดาวมฤตยู ไอ้ต้องดาวมฤตยูเนี่ยคือการฝืดนะ ฉะนั้นเนี่ย บิตคอยจะไม่พอฮะจะไม่พอให้ซื้อฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเหรียญเอาคอยต่างๆเนี่ยนะฮะที่รองลงไปก็จะขึ้นนะเพราะว่ามันราคาของบิตคอยหรืออุปทานของบิตคอยไม่เพียงพอต่อเอ่อความต้องการของคนนะฮะฉะนั้นเนี่ยราหูนะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งราศีกุมเนี่ยให้เกณฑ์ดีอยู่สองเรื่องนะเรื่องแรกคือขึ้นเรื่องที่สองคือฝืด นะหมายความว่าอุปทานของบิตคอยจะลดน้อยถอยลงอันนี้เป็นดวง ส่วนเรื่องที่เราจะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเว็บสาม นะฮะจริงๆเรื่องเว็บสามเนี่ยผมมองว่า เอ่อมีโอกาสมากกว่า อะไรนะ เอ็น เอฟ ที หรือ Metaverse นะคือ เอ็น เอฟ ที ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเหรียญไอ้รูปของ เอ็น เอฟ ที รูปหัวกะโหลกใช่ไหมฮะราคาทิ้งดิ่งลงมาอย่างอย่างน่าใจหายนะบางคนก็บอกว่าราคาดิ่งยิ่งกว่าลูน่าอีกฉะนั้นแล้วเนี่ย คือผมจะบอกอย่างนี้ลูน่าเนี่ยมันเป็นระบบ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดนะผมก็ไปหาข้อมูลมานะก็ถาม Google Gemini นะฮะนักพยากรณ์นะฮะ Gemini มันแปลไอ้ Gemini Gemini มันแปลว่าเมถุนใช่ไหมมันก็สื่อสารได้ว่าเออเป็นนักพยากรณ์ได้ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ Google มันก็ตอบบอกว่าไอ้ตัว Luna เองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับระบบ DeFi และเป็นระบบ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดผมก็เลยมานั่งคิดว่าเออถ้าผมเป็นธนาคารกลางแล้วผมจะลงขันโจมตีมันเลย เพราะอะไรฮะมันคืออริหรือศัตรูนะหรือคู่อาฆาตกับระบบธนาคารกลางฮะเพราะมันเป็นระบบ decentralized ใช่ไหม ดีระบบที่มันไม่มันคือมันเป็นอริกับระบบธนาคารกลางอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการล่มของลูน่านี่เออถ้าเกิดเราจะมองไปอย่างกว้างๆนี่ก็ดูดูเอานะฮะว่าจริงๆแล้วว่าความพินาศของลูน่านี่อาจส่วนหนึ่งถ้าเกิดไม่ทำลายให้ลงมาเนี่ย มันโตขึ้นมากๆเนี่ยมันก็เป็นศัตรูกับระบบธนาคารกลางแต่ทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนักการเมืองถ้านักการเมืองเนี่ยให้ท้ายนะให้ท้ายกับไอ้สินทรัพย์ดิจิตอลอะไรพวกนี้แล้วสนับสนุนมากขึ้น จริงๆมันเป็นเรื่องการดันจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนมากกว่า มันไม่ เป็นความประสงค์ของข้างบนนะ มันเป็นความประสงค์ของข้างล่างดันขึ้นไป มันก็เลยทำให้นักการเมืองเนี่ยต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าคนรุ่นใหม่หรือเจนใหม่เนี่ยสนใจในสินทรัพย์ดิจิตอลซึ่งคนนะฮะที่ที่สนใจในสินทรัพย์เดิมๆเช่นทองคำหรือเอ่อที่ดินเนี่ย ก็มอง ก็มองอีกแบบหนึ่งนะฮะก็แล้วแต่การยอมรับนะเพราะว่าคนที่จะเข้าใจเรื่องคริปโตเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพวกเจนตั้งแต่สี่สิบลงมาแต่บางคนที่เจนสี่สิบขึ้นไป บางกลุ่มก็สนใจมากขึ้น พร้อม ที่จะรับฟังเหตุผลมากขึ้นนะฮะฉะนั้นผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะก่อนที่จะไปดูไอ้เหรียญเว็บสามนะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่าความเห็นเนี่ยของประชาชนเนี่ยนะก็ ก็มีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่จะผลักนะฮะให้กฎหมายอะไรออกมาเราจะเห็นว่ากฎหมายเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ถูกยับยั้งอยู่นะฮะจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่เอ่อเท่าที่รู้เนี่ยนะฮะกฎหมายของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยเอ่ออยู่ในชั้นวุฒิสภาหนึ่งหนึ่งฉบับนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือส่งไปให้ไบเดนแล้วแต่ไบเดนยับยั้งนะก็คือให้สภาเนี่ยไปโหวตนะสองในสามอีกรอบหนึ่งฉะนั้นปลายปีนี่ก็อาจอาจจะเห็นกฎ กฎหมายที่อนุญาตให้สถาบันการเงินเนี่ยถือคริปโตได้เดี๋ยวดูกันไปนะฮะฉะนั้นปลายปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เปิดศักราชและสี่ปีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอาจจะช่วยหรือผลักดันทำให้เกิดการปฏิวัติตามพื้นดวงดวงโลกก็ได้นะมฤตยูนี่จะออกวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเจ็ดสองนะพอดีพอดีกันนะฮะ เว็บสามคืออะไรนะฮะผมก็ไปค้นหานะข้อมูลมาให้ เว็บสามเนี่ยคือวิวัฒนาการครั้งต่อไปของระบบอินเทอร์เน็ต ที่เน้นการทำงานแบบไม่รวมศูนย์นะฮะเออนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีก็คือระบบบล็อกเชนนะนะ จุดเด่นของเว็บสามมีดังนี้คือผู้ใช้นะมีอำนาจเหนือข้อมูลคือเป็นเจ้าของข้อมูลนะไม่ต้องพึ่งพาแพลตฟอร์มตัวกลางไม่ต้องระบบธนาคารกลาง ความโปร่งใสนะข้อมูลบนพื้นฐานเว็บสามเนี่ยจะสามารถตรวจสอบได้ก็น่าจะเป็นข้อมูลธุรกรรมในบล็อกเชนความปลอดภัยนะยากต่อการแฮ็กหรือปลอมแปลงนะการทำงานเว็บสามใช้ระบบอัลกอริทึมหรือปัญญาประดิษฐ์ตรงนี้ เอ ไอ เนี่ยจะมีส่วนสำคัญอย่างมาก ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาแทนที่นะเออแรงงานมนุษย์บางบางบางอาชีพนะจะทำให้คนเนี่ยตกงานนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับมือนะอย่าไปคิดว่า อาชีพของเรานี่จะจีรังยั่งยืนไปจนถึงหกสิบนะเราต้องเตรียมพร้อมหลายคนก็ถามบอกเอ้าจะทำยังไงให้มีอิสรภาพทางการเงินผมก็ไม่รู้จะเอาบรรทัดฐานตรงไหนครับว่าอิสรภาพทางการเงินแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะผมก็เลยเอางี้แล้วกันนะประมุขสูงสุดของประเทศไทยเราเนี่ยมีเงินเดือนประมาณแสนสาม อันนี้ไม่รวมเงินอื่นนะแสนสามเนี่ยคูณไปสามสิบปีนะถ้าสมมุติคุณอยากจะมีสภาพทางการเงินไม่ต้องทำงานเนี่ยก็คือต้องมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสาม เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อเดือนถ้าคูณไปสามสิบปีคุณต้องมีเงินนะฮะเก็บหรือมีเงินเนี่ยห้าสิบสี่ล้านบาทนะคุณถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินโดยไม่ต้องทำงานสามสิบปีใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่ออิสรภาพทางการเงินที่คิดแบบ งี่เง่าหน่อยนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบสี่หรือหกสิบล้านบาทคุณต้องมีเงินประมาณเท่านั้นนะคุณถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินใช้ชีวิตหรูอยู่สบายนะฮะ ก็ว่ากันไปอ่ะ มาอีกประเด็นหนึ่งก็คือแล้วเอ๊ะไอเทคโนโลยีเว็บสามนี่มีอะไรบ้างนะผมจะบอกงี้ คือเว็บสามเนี่ยนะ มันไปเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนนะตัวอย่างของเว็บสามเนี่ยก็มีหนึ่งนะฮะการเงินแบบไม่รวมศูนย์หรือระบบ DeFi อย่าลืมในระบบ DeFi เนี่ย Luna Sea เนี่ยเคยเป็นแพลตฟอร์มระบบ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมก็เคยคิดนะฮะว่าเอ๊ะใครลงขันโจมตี Luna Sea เนาะเออนะฮะถ้าเกิดไปดูเนี่ยถ้าไปชี้เป้าคนที่ได้เสียประโยชน์มากที่สุดคือระบบธนาคารกลางนะ ธนาคารกลางเนี่ยเขาจะยอมไม่ได้เลยนะถ้าเกิดมันจะมีขึ้นมาเป็นศัตรูเขาเนี่ยมันต้องจัดการให้เด็ดขาดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งไปใช้สกุลเงินอเมริกาด้วยนะฉะนั้นการแทง short Luna Sea หรือการโจมตีโดยใช้ระบบเนี่ยก็ไม่รู้สิจะไปโทษใครนะก็ต้องดูดูกันไปแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่าระบบ DeFi ตรงนี้เนี่ยจะมาปฏิวัติโลกในเรื่องธนาคารแบบไม่มีตัวกลาง อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ เออ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเออระบบ DeFi เนี่ยมันสามารถจับต้องได้มากกว่าระบบอื่น คือบางที เอ็น เอฟ ที ก็ดี Metaverse ก็ดีเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้มันยังจับต้องไม่ค่อยได้ แต่การฝากและได้ดอกเยอะๆ และสามารถใช้ทรัพย์สินดิจิตอลอื่นเนี่ยสามารถค้ำประกันกู้ยืมเงินได้นี่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เออทำไมผมต้องพูดเรื่อง DeFi เป็นเรื่องหลัก เท่าไหร่มฤตยูอยู่เรื่องการเงินโลกไงนะฮะ เราก็ต้องมุ่งเน้นไปตรงนี้เป็นหลัก เอาแล้ว DeFi คืออะไรนะฮะ ผมก็ไปหาข้อมูลจาก Google Gemini นะ Gemini Gemini แล้วแต่จะเรียกชื่อนะฮะ DeFi หมายถึงระบบนะฮะการเงินแบบกระจายอำนาจ เป็นระบบการเงินที่ทำงานบนระบบบล็อกเชนนะฮะไม่พึ่งพาตัวกลางสถาบันการเงินแน่ ธนาคารกลางนี่คงจะหมั่นไส้น่าดูใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกเลยนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเขายอมให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอริกับระบบ SWIFT ฉะนั้นเนี่ยการที่ถูกฟ้องเนี่ยไม่แปลกฮะไม่แปลกฮะคือมันเร็วเกินไปโตเกินไปมันต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายยับยั้งให้ช้าลง ฉะนั้นเนี่ยระบบเอ่อของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะเกิดขึ้นมาเพื่อทดแทนระบบ SWIFT เนี่ยยังเร็วไปนะฮะเออคือเอาง่ายๆ คือคนโบราณยังไม่ยอมที่จะเปลี่ยนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดประเด็นปัญหาก็คือว่า ก็ไหนๆก็ฟ้องแช่แข็งมันไว้สักสามปีนะฮะ เอ็กซ์ อี พี เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เลยถูกฟ้องนะส่วนตัว Luna Sea เนี่ยนะฮะเป็นระบบ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเวลานั้นนะแล้วก็กล้าท้าดวลนะฮะเอ่อไปท้าดวลไม่ท้าดวลท้าดวลชาวบ้านชาวเมืองผลสุดท้ายถูกแทง short จนพินาศลงมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็สะใจนะฮะระบบดั้งเดิมคือระบบนะธนาคาร ฉะนั้นเนี่ยระบบ DeFi เนี่ยจะเกิดขึ้นมาอย่างที่บอกฮะมันจะถูกผลักดันจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นนะฮะการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยประธานาธิบดีหรือผู้ท้าชิงประธานาธิบดีส่วนใหญ่จะยกเอาประเด็นเกี่ยวข้องกับคริปโตเนี่ยขึ้นมาหาเสียงเพราะเขารู้ว่านี่คือฐานเสียงที่เยอะที่สุด นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าคนที่ เอ่อคนที่สนใจมันจะเริ่มมาจากข้างล่างไปข้างบนถ้าเกิดเราไปดูการให้สัมภาษณ์นะฮะการหาเสียงในยุคก่อนที่คริปโตจะบูมเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เองก็ค่อนข้างแอนตี้คริปโตนะมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่นะฮะ พอหลังจากนั้นมานะการเลือกตั้งรอบนี้เขาก็เปลี่ยนแปลว่ามันเป็นการเปลี่ยนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อสิ่งนี้เองเนี่ยนะฮะระบบ DeFi หลังจากนี้เนี่ยอาจจะเติบโตมากนะโดยการสนับสนุนหรือให้ท้ายจากนักการเมืองซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอำนาจระบบทางการเงินอย่าลืมนะฮะเขาปริ้นเงินได้โดยที่ไม่ต้อง สนใจโลกนะฉะนั้นแล้วเนี่ยดอลลาร์เนี่ยยังต้องผูกขาดในการซื้อขายอะไรอยู่มากนะกว่าจะเปลี่ยนตรงนี้ได้ก็ยากฉะนั้น DeFi เนี่ยต้องเริ่มต้นจากสหรัฐอเมริกา นะฮะนี่คือเป้าหมายการโจมตีที่สำคัญก็คือถ้าอยากให้คริปโต เป็นบูรันที่ยั่งยืน สี่ ปีนะจะต้องได้ประธานาธิบดีที่ สนับสนุนคริปโตฮะอันนี้สำคัญ ประเด็นปัญหาก็คือว่า DeFi เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคือหนึ่งนะฮะไร้ตัวกลางผู้ ใช้ก็คือ User นะฮะสามารถทำธุรกรรมนะโดยตรงผ่านระบบบล็อกเชนโดยไม่ต้องมีตัวกลางนี่ธนาคารกลางเกียรติเลยโปร่งใสฮะธุรกรรมนี้บันทึกในระบบบล็อกเชนนะรวดเร็วนะก็คือสามารถเบิกถอนได้โดยไม่มีตัวกลางแล้วก็สามารถซื้อขายเบิกถอนกันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยไม่มีวันปิด ธนาคารมันปิดนี่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราจะกู้เงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมันสามารถทำได้รวดเร็วโอนเงินข้ามโลกได้รวดเร็วนะไม่ถูกใจและธนาคารกลางอย่างยิ่งการเข้าถึงได้ง่ายนะคือใครๆก็สามารถเข้าถึงระบบ DeFi ได้โดยไม่ต้องมีบัญชีธนาคารฮะแต่ก็ต้องมี user ใช่ไหมค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมที่ราคาถูก นะฮะต่ำเพราะว่าสมมุตินะ คุณจะโอนเงินข้ามโลกเนี่ยหนึ่งใช้เวลาช้ากว่าจะได้เงินเนี่ยโอ้โหนั่งรอไปเถอะนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้ระบบบล็อกเชนนะฮะสามารถโอนเงินได้เร็วนะฮะสองโอนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสาม ค่าธรรมเนียมถูกนะเพราะมันไม่มีตัวกลางมาช่วยหารค่าธรรมเนียมนี่นะฮะฝากถอนนะฮะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ย สิ่งนี้เอง นะ มันจะปฏิวัติยังไงคือหนึ่งนะผู้ใช้สามารถนะได้เงินนะได้รับดอกเบี้ยดอกเบี้ยตรงนี้ ขึ้นอยู่กับผู้จัดโปรเจกต์นะสองนะฮะสามารถกู้ยืมเงินได้โดยใช้ทรัพย์สินอื่นมาค้ำเช่นบิตคอยน์นะฮะ เออผู้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอล ต่างๆได้นะสามารถซื้อขาย เออซื้อประกันผ่านระบบ DeFi ก็ได้ แต่ข้อเสียนะฮะมันก็มีเหมือนกันข้อที่หนึ่งผันผวนนะรู้หน้าไงนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกแฮ็กนะฮะอันนี้ก็เป็นระบบที่ถ้าเกิด คือปัญหาเรื่องแฮกเกอร์เนี่ย ถ้าเกิดรุ่นอายุมากๆก็ยังโดนหลอกอยู่ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยไอตัวแฮกเกอร์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีระบบป้องกันที่ดีนะสองเรื่องกฎหมายคือจริงๆเนี่ยนะไอความผันผวนกับการถูกแฮกเนี่ยคนเจนใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสนใจแต่สิ่งที่ยังกดนะฮะ ระบบนี้อยู่ก็คือกฎหมาย ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกมันต้องมีผู้นำประเทศที่ให้ท้ายนะถ้าเกิดมันมีประธานาธิบดีที่มีอำนาจตัดสินโลกเนี่ยนะฮะประเทศมหาอำนาจ มันมีอยู่สามซีกนะซีกที่หนึ่งก็คืออเมริกาจีน สหภาพยุโรปนะถ้าเกิดจีนเนี่ยเขาแบนอยู่แล้วนะสหภาพยุโรปออกกฎหมายไมก้ามาแล้วเปิดทางแต่บังคับใช้กรกฎานี้นะอย่าลืมนะฮะกรกฎาเนี่ยเป็นเดือนที่มีการบังคับใช้กฎหมายไมก้าแล้วนะ อีกข้อหนึ่งก็คืออเมริกาถ้าเกิดประธานาธิบดีเนี่ยให้ท้ายนะยอมรับกฎหมายออกกฎหมายผลักดันกฎหมายแล้วไม่ให้หน่วยงานของรัฐเองเนี่ยปราบปรามนะมันจะไปได้ฉิวเลยอันนี้อีกข้อหนึ่งอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองนะว่าสรุปแล้วเนี่ย เออไอระบบ DeFi มันดียังไงผมก็ อันนี้ไม่ได้เข้าข้าง Luna นะ แต่กำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย Luna เนี่ยนะฮะเป็นระบบ DeFi ที่ใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็ถูกโจมตีนะจนเจ๊งกระบงไป เออเราจะไม่พูดเยอะนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้มันอยู่ที่การฟื้นฟูในอนาคตนะ แต่เราจะมาดูงี้ฮะ ในแอปพลิเคชันของ CoinMarketCap นะเขาก็มีการบอกว่าเหรียญไหนบ้างที่เอ่อที่เป็นเว็บสามนะโทเค็น DeFi ระดับต้นๆนะผมก็จะให้ดูงี้ คือบางทีเนี่ยเราก็ดูนะว่าเหรียญที่มันติด top ระดับโลกก็มีตัว DOT นะเอ่อ DOT หรือ Polkadot นะ เดี๋ยวนะ ผมต้องเปลี่ยนกลับไป เอ่อ อ่า เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนกลับไปต้นฉบับนะ คือตัว Polkadot นะฮะ Polkadot นะ Link นะ ไอ พี ซี เนี่ย คือเหรียญระดับต้นต้นๆนะฮะ เราก็ดูนะฮะ เราชอบเหรียญไหน ไอ้นี่คือเหรียญ ที่เว็บสามนะ โทเค็น DeFi นะ เออ แล้วก็เรียง มันก็มี Polkadot Link ไอ ซี พี เนี่ยรู้สึกว่า สอง อันนี้นี่ ลูกศิษย์ให้ผมทำนายอยู่นะ ก็ DOT นะฮะ Polkadot แล้วก็ ไอ ซี พี แล้วเหรียญนี้รู้สึกมีคนกาวเยอะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยคุณเลือกเอาเลยคุณพอใจเหรียญไหนนะ เออ ราคาถูกนะ เอาถ้าเกิดเราเรียง เรียงเหรียญตามราคาใช่ไหมไอ้นี่แพงสุดนะ เราจะดูไอ้ที่เหรียญถูกที่สุด เออ ถ้าเหรียญถูกที่สุดก็เหรียญแมวอ่ะนะ <laughs> อ่ะ บี ที ที นะ บี ที ที อันนี้ก็ถูก ไล่ไปนะฮะ อ่า ไล่ไปนะ คือพอใจเหรียญไหนดูเลยฮะ นะ พอใจเหรียญ เหรียญไหนคุณก็ตัดสินใจเอา นี่คือราคาที่ถูกนะ แต่ต้องไปดูเทคโนโลยีด้วยนะฮะ แล้วก็ไปดูโปรเจกต์ต่างๆด้วย ไม่ใช่ราคาถูกแล้วมันจะดีเสมอไปนะ อันนี้ ก็เป็นเหรียญราคาที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะ เออ ราคาจับต้องได้ ก็ดูเอานะฮะ เออ ใครแคปทันไม่แคปทันนะ ก็ไล่เอานะฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ก็ที่มีให้ผมพยากรณ์ก็จะมี Polkadot ใช่ไหมฮะ Polkadot นะ แล้ว ไอ ซี พี อันนี้เนี่ย เหตุผลก็คือว่ามันอยู่ระดับต้นๆนะ มัน สิบห้า กับ ยี่สิบสี่ นะ เออ Market Cap นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะ ข่าวสาร คือผมพยายามจะพูดไม่ให้มันไอนะฮะ เพราะว่าแต่หลายคนก็อยากจะให้ผมพูดเรื่องนี้ ก็ ก็ถือโอกาสมาพูด ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ